พี่ด้าจะซื้อมากระลองให้ใคร
คิวอันคิว
พูดเลยนะ
อะไรหรอ
หนึ่งสอง
เอา
มาเดี๋ยวเราให้ท่านให้
สวัสดีค่ะ พวกเรา Club After Class ค่ะ
แบมบี้ค่ะ
นี่นะคะ
อิมค่ะ
อันค่ะ
โบค่ะ
มิดาค่ะ
ฟูชิค่ะ
เอ ไอ ครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาเล่นเกมคำต้องห้ามกันค่ะ พวกเราก็ได้ reference เกมนี้มานะคะจากช่อง
เทวียา
insert insert
กติกา
ตึงตึงตึง
เริ่ม
โอเค
จับเวลายังคะ
สามนาทีเหรอคะ
สามนาทีครับ
เฮ้ย
อันนี้เราเริ่มแล้วใช่ปะ
เริ่มแล้ว ไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
เอ ไอ อ่านเสียงวันไหนอ่ะ
พรุ่งนี้
ทำไมไม่อ่านวันนี้อ่ะ
ทำไมถึงถามคำถามนี้อะ
มันก็แค่ถามเฉยๆถามไม่ได้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครมาเสียงบ้างวะ
พรุ่งนี้ไม่มาวันนี้
พรุ่งนี้
แต่เนี่ยพรุ่งนี้ใครมา
ไม่กล้าพูด
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จะบ้าตาย
มินนี่ทำไมเงียบจังอะ
มินนี่ไม่พูดเลย
ไม่พูดมันผิดเปล่าผิดกฎวะเนี่ย
พี่ด้าจะซื้อมากระลองให้ใครบ้างอะใจอะอยากอยากซื้อให้ใครบ้างซื้อให้ทุกคนนะ
ให้ทุกคน
คิวอันคิว
พูดเลยนะ
อะไรหรอ ปกติไม่ค่อยพูดนะชื่อตัวเองอ่ะ
มินนี่มินนี่กลับบ้านกี่โมง
ตอนเย็นตอนเย็น
ตอน
ชอบผลไม้หรือผักกันบ้าง
ชอบนะ
ชอบกินเลย
ชอบกินมาก
ผักอะไรเหรอ ผักอะไรเหรอผักอะไร
เออยกตัวอย่างให้หน่อยดิ
ชอบกิน tomato แต่ tomato มันเป็นนี่ไม่ใช่เหรอวะ
เอออยากรู้ว่าแบบชอบกินผักปะ
อืม
ตอบดิเออไม่รู้
อืม
บอกไม่รู้
อืมอืมคืออะไร
บรอกโคลี่อ่ะ อร่อยมาก
เฮ้ยเรามาพูดชื่อผักดีกว่าแบบไล่ไปเรื่อยๆชอบกินแครอท
ชอบกินอะไรดีวะ
ทอง
เออฟักทองอร่อย
ทายทายคำตัวเอง
ใช่
ทายไหมรู้ไหม
นึกไม่ได้เลยอ่ะ
เดาเดาเขาหนึ่งอะ
เดา
บ้าน
ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
ไอรู้ว่ามันคือไม่อะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ไม่อะไรอะเดาคำหนึ่งคำหนึ่งสาม
ได้เหรอ
เราได้ชนะ
โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเกมรอบที่สองนะคะ เราขาดสมาชิกไปหนึ่งคนก็คือ
มินนี่
มินนี่เพราะว่า
ใช่ เพราะน้องไปอัดเสียงนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ระหว่างรอมินนี่เราก็เล่นกันต่อ
อ่ะเริ่ม
โอเคเริ่ม ใครไปดูหนังเรื่องไอแดงมายัง
ยัง
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรไอแดง
ที่ที่เป็นลูกของแม่
แม่นาง
หรือยัง
ไม่รู้จัก
ยังไม่ได้ดู
เฮ้ยของใหม่พี่ใหม่
ใช่ใช่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่โอไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเหรอ
ไปแล้ว
พี่ใจร้ายกับโบจัง
คิดว่าจะพูดขึ้นมาแล้วเนี่ย
มันพี่เนี่ยเรา
มาเราเราต้องเอาคะแนน
พูดวนดีกว่าสถานที่โรงเรียน
โรงอาหาร
ตกใจ
โอเคโอเค
ไข่คิว
เฮ้ยเพื่อนกันเพื่อนกัน
หมดเวลาครับ
ทายค
อันนี้รู้แล้วน้องใช่ไหม
เออ
ถามแบบตรงๆกันเลยปะ
มันต้องเกี่ยวกับโรงเรียนได้เลยเหรอ
ำอะไร
ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่มีใครใบ้ไม่มีใครคิวอิมเลยอ่ะ
ไม่สนาม
โอเค
คิดไม่ออกอ่ะ ในโรงเรียนเหรอ
อิมพูดบ่อยนะ
ไม่ใช่
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ตายครับ
อุ้ยอาจารย์
อันตาย
ห้องปกครอง
อันไม่ได้ครับ
รู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ตอนนั้นพี่อิมอ่ะพูดถึง
เลยห้องน้
เฮ้ย ไม่รู้เลยแต่ตอบถูก
เย้ เริ่ม
เวลามีรอบเดือนปวดท้องกันปะ
ำธรรมดาก็ปวด
เฮ้ย เอ ไอ เป็นด้วยเหรอ
เราไม่ได้ปวดท้องเราปวดใจ
เราก็ปวดใจเหมือนกัน
เราเป็นคนปวดใจ
เศร้าเลย
ใช่อันหา
เฮ้ย
ปวดใจ
ไม่เขาไม่ปวดใจ
ก็ได้ เออ
หรอปวดใจเหรอ
พรุ่งนี้มาปะ
ไม่ว่า
อออ
คำนี้เป็นคำเก่ อ่ะ เออหรือว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ
อยากไปดิสนีย์บ้าง
เหมือนกัน
ไปทำอะไรกันปกติ
กิน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
แบบปวดขาเลย
น่าไปปะ
ทักทาย
น่าแบบไปเล่นปะ
ตอนนี้เกิดกัน
เราพูดแล้ว
ใครพูด
มีดา
หลอกพูดว่าอะไรอ่ะ
เล่น
อ้าว
เล่นเหรอ
อ้าวจะพูดทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้พี่ฟูกี้ถามว่าไปเล่นไหม
อ๋อ
หนูก็เลยตอบว่า
โอเคคิว
ได้
เจ็บ
ปวดท้องอ่ะจริงๆหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
คิว
ตายแล้ว
คิวตัวเอง
ได้คะแนนนะคิวตัวเอง
เอา
เป็นคำที่หนูพูดบ่อยมากเลยอ่ะ อะไร
เฮ้ยแต่วันนั้นอะ
ตอนนั้นนะ
ทำอะไรอ่ะ
เก่งนะ หล่อนเลิศนะ
กี่โมงเลยอ่ะ
ปกติตื่นกี่โมง
ตื่นตื่นเที่ยง
อ้าว
หนูรู้คำเลยหนูพูดอ่ะ
โอเคทุกคน
เหลือคนสุดท้ายได้คะแนนปะ
ได้ได้ก่อนได้ก่อน
ปวดไม่ก็เครียด
ว้าย
ปวดเลยเครียด
ปวดปวด
ปวดเอ้ย
ผู้ชนะคือ โบ
วาย
มีรางวัลไหมคะ
อ่ะคะแนนขึ้นไป
เฮ้ย ของมงกุฎด้วย insert มงกุฎมงกุฎ
ของผู้ชนะมีรางวัลไหม
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
ใช่ฝากกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้ง
ใช่ค่ะ
TikTok หมดเลย
ของอะไรของอะไร
Club After Class
Club After Class
ฝากติดตามพวกเรา Club After Class ด้วยนะคะ
เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกินข้าวกัน กินข้าว